สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องหาความรู้เพิ่มครับ วันนี้เราจะมาทำการ หาค่าความจุถ่านนะครับก้อนสีดำนะครับ เป็นถ่านไซส์ D นะครับก้อนใหญ่นะครับ นี่ครับ Panasonic Neo คลิปก่อนหน้านี้พอดีเป็นก้อนเขียวนะ แบบว่ามีท่านผู้ชมต้องการอยากจะทราบก้อนสีดำวันนี้เราก็มาทำการ วัดให้ดูกันเลยนะครับ หาค่าความจุก้อนสีดำกันว่ามันมีความจุเท่าไหร่นะครับ เริ่มก้อนสีเขียวก็ถ้าดูในคลิปเก่า มันก็จะประมาณ สี่พันสองร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย เลยนะ เยอะเลยนะ สี่จุดเจ็ด แอมป์เลยนะ มาดูก้อนนี้ว่ามันจะเยอะกว่า สีเขียวไหมนะครับเนาะ อันนี้เป็นถ่านใหม่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ซื้อมาจากซีเว่นนะครับ ตัวนี้มันก็จะราคามันก็จะแพงๆหน่อยนะ ก้อนสีดำจะแพงกว่าก้อนสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับสองก้อน ก้อนสีดำมันจะไอ้ก้อนสีเขียวสองก้อนมันจะ สามสิบบาทถึงสี่สิบบาทนะครับ อ่านี้เราจะมา วัดกัน ทดสอบกันให้ดูนะครับ ก็จะใช้เครื่อง เดิมของเจ้าประจำเราเนี่ยนะครับ Sky อาร์ ซี เอ็น ซี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะมีโหมด discharge ที่กระแสต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็เอามา discharge อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ไม่ได้เอามาชาร์จนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็จะมีถ้าชาร์จได้ก็จะมีแบบว่า ชาร์จไวครับเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ กระแสหนึ่งพันห้าร้อยนะ หนึ่งจุดห้า แอมป์เลยถ้าชาร์จถ่านใน อันนี้จะเป็นรุ่นที่มันจะใช้ในรถแข่งพวกอะไรนะรถบังคับพวกอะไรเงี้ย คือใช้รุ่นนี้กันนะมันจะชาร์จไวนะครับ อืม เราก็จะ เสียบปลั๊กเลยนะครับตัวนี้มันก็จะใช้เป็น ไมโคร ยู เอส บี นะ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ สอง แอมป์นะ input นี่นะครับ เราก็เสียบขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับมันก็จะเลขติดมาหน่อยนะ ตัวนี้ก็อย่างนั่นนะครับมันก้อนใหญ่ก็ไม่ได้เราก็ต้องใช้ ปากคีบนะครับนี่นะครับ มาดีวายคีบเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กติดในทาง อ่าเดี๋ยวเราจะคีบเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะคีบซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะมันจะมีอันนี้มันจะมีตัวร่องๆอยู่นะก็มาคีบเลยนะ นี่ครับ ลบบวกอันนี้ก็ คีบเข้าไปเลยนะครับ พอดีมันใส่ไม่ได้เราต้อง มีวายใส่เอานะครับ เดี๋ยวจะพักไว้ก่อน ตัวนี้ก็มาคีบข้างซ้ายนะครับ ลบ บวกนะครับ นี่เดี๋ยวเราแกะกันแล้วนะนี่ไปทานใหม่นะครับ นี่เราจะใช้แม่เหล็กนะครับในการ ดูดที่ฐาน นี่ครับ ซ้ายขวา โอเคเดี๋ยวจัดระเบียบก่อน อืม ตัวนี้ลบเราก็คีบที่ลบเลยนะครับ บวกเราก็จะมาคีบ ที่ข้างนี้เดี๋ยวเราทำทีละช่องก่อนนะ เดี๋ยวช่องหนึ่งก่อน ตัวนี้โหมดเป็น ดิชาร์จนะครับกระแส current อยู่ที่ หนึ่งร้อยพอนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องเอาเยอะนะ อ่าเกิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวโมอันนี้อันนี้ต่อนะครับ ซ้ายขวานี่มัน นี่ครับ โหมดเป็น ดิชาร์จนะครับ กระแส หนึ่งร้อยพอนะครับ อ่าตัวนี้เราก็จะไม่ขยับมันมากนะ เดี๋ยวไฟมันหลุดปุ๊บมันจะเริ่มใหม่เลยนะครับ อ่ามาดูกันใกล้ๆนะครับ
ตัวนี้ก็ยาวๆกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับเนาะ สักชั่วโมงที่ สี่ที่ห้าเนาะ อืม นะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดหกห้า โวลต์นะครับ discharge แล้วสี่มิลลิแอมป์นะครับ สามนาทีนะครับ นี่ครับห้ามิลลิแอมป์แล้ว กระแส discharge หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งจุดหกหก นะครับ discharge แล้วสี่นะครับสี่มิลลิแอมป์ สองนาทีแล้วนะครับ กระแสหนึ่งร้อยโอเคครับเดี๋ยวรอ มาดูกันอีกทีนะครับตอนชั่วโมงที่สักสี่ที่ห้านะ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ก็ผ่านมาห้าชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมาดูไฟกันช่องมาดูช่องที่หนึ่งนะพี่ ห้า ร้อย หนึ่งจุดสี่เจ็ดโวลต์นะครับช่องที่หนึ่งครับห้าร้อยหกสิบเอ็ดมิลลิแอมป์นะครับ ห้าชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ มาดูก้อนที่สองนะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ดโวลต์เท่ากันนะครับไฟตกเหลือครับห้าร้อยหกสิบเอ็ดเท่ากันนะครับ discharge ไป ห้าชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ยาวๆไปเลยนะครับตอนนี้ก็ ก็ยังไปไปได้เดียวนะ ก้อนเขียวนี่มันก็คือเกือบสองวันเลยนะครับอันนี้มาดูก้อนสีดำกันบ้างนะครับนะ อย่างนี้ก็เรื่อยๆนะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับเนาะ ครับยาวๆไปครับ นี่ครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ สิบชั่วโมงแล้วนะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดสี่สาม โวลต์นะครับอันนี้ หนึ่งจุดสี่สี่ โวลต์ หนึ่งพันหนึ่ง มิลลิแอมป์นะครับ อ่ามาดูกันนะครับ นี่นะครับ หนึ่งแอมป์แล้วนะครับ discharge ออกไปนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ หนึ่งพัน กระแสหนึ่งร้อยนะครับ ไฟยังแรงอยู่นะครับ หนึ่งจุดสี่สาม โวลต์นะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับ ก็ยังอีกยาวนะครับ ก็น่าจะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่ามันจะเยอะกว่า ก้อนสีเขียวหรือเปล่านะครับเออฐานก้อนสีดำนะครับ ก็ไฟก็ยังไม่ตกมากนะ ได้ นี่นะครับเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันอีกทีนะครับตอนนี้ก็ เริ่มดึกแล้วนะเดี๋ยวก็ประมาณสักอีกสามชั่วโมงเดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีนะเราก็จะไปตอนเช้าเลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับท่านผู้ชม ก็เรื่อยๆนะครับ ยาวๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับ สิบสามชั่วโมง ยี่สิบหก นาทีนะครับ นี่ครับไฟตกแล้ว หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับ สิบสามจุดสองห้า ชั่วโมง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ครับ ไฟตกแล้วนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง โวลต์ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ discharge ออกไปแล้วนะครับ เมื่อตอนนี้ก็คงยาวๆกันไปนะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวตอนเช้าจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ก็ ยาวๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ไฟตกแล้ว หนึ่งจุดสามห้า นะครับ discharge ไปแล้วครับ สองจุดสองแปด แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สิบ ยี่สิบสองจุดห้าหก ชั่วโมงครับ เกือบยี่สิบสามชั่วโมงแล้วนะ จริงๆเลขนี้มันเป็นเลขสองแล้วนะ เนี่ยตั้งยี่สิบสองบางทีมันรันมันขึ้นแค่เลขหนึ่งนะ นี่ครับ สองจุดสองเก้า แอมป์ สองจุดสองแปด แอมป์นะครับ discharge ไปแล้วนะครับ กระแสที่ปล่อยหนึ่ง หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับ สองจุดสองเก้า สองจุดสองแปด ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด หนึ่งจุดสามห้าโวลต์ หนึ่งจุดสามหกโวลต์ ไฟยังแรงอยู่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ต้องยาวๆไปเลยนะครับ ก็น่าจะอีกวันนึงนะ น่าจะเสร็จ อ่า เดี๋ยวจะดูมาดูลุ้นกันนะว่ามัน มีความจุของเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครับ สิบเก้า ยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ สี่สิบ นาทีนะครับ นี่ครับ สองจุดเก้าหก แอมป์นะครับ สองพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์แล้วนะครับ หนึ่งจุดสามสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ นะครับ สองจุดเก้าหก ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นเลขสองแล้วนะ แต่ตอนนี้มันยังขึ้นใน หนึ่งอยู่เหมือนมันไม่ไปอ่ะ จริงๆตอนนี้มันยี่สิบเก้าชั่วโมงแล้วนะ สี่สิบ นาทีนะครับ นะครับกระแสไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ชั่วโมง หนึ่งจุดสามห้า แล้วไฟตกเหลือ สองจุดเก้าหก แอมป์ ก็คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ยาวๆไปนะ ไฟยังแรงอยู่นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว อีกสัก ห้าหก ชั่วโมงเดี๋ยวมาอัปเดตทีนี้นะครับเนาะตอนนี้ก็ปล่อยให้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับสามสิบหกชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ จริงๆมันเลขสามแล้วข้างหน้าแต่ประเด็นมัน มันอยู่แค่เลขหนึ่ง นี่ครับ สามจุดหกสองแอมป์แล้วนะครับ discharge ออกไปนะครับ สามสิบหกชั่วโมงยี่สิบนาที หนึ่งจุดสามสองโวลต์หนึ่งจุดสามสามโวลต์นะครับ นี่ครับหนึ่งจุดสามสาม ไฟยังแรงอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม ก็คิดว่าน่าจะเกินสองวันนะ นะครับก็ อีกสิบสองชั่วโมงน่าจะยังได้อยู่นะ นะครับนะสำหรับก้อนสีดำนะครับ สามจุดหกสอง แอมป์ ก็คือสามร้อย สามพันหกร้อย ยี่สิบมิลลิแอมป์ เนี่ยครับ สามจุดหกสอง แอมป์ก็ไปคูณ หนึ่งพัน นะครับ สามพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ โอเคครับก็ยาวๆไปนะ วันนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะเดี๋ยวก็ตอนเช้าจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ก็อีกสัก สิบสองชั่วโมงเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยมันติดชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ระวังมันบางทีโกขั้วมันจะหลุดนะครับท่านผู้ชมเนี่ย คือต้องนิ่งๆนะมันหลุดปุ๊บเดิน หาเลยนะครับต้องเริ่มใหม่เลย ก้อนใหม่แล้วเริ่มก้อนใหม่โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สี่สิบเจ็ดชั่วโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับ เราดูนะครับหนึ่งไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสองหก นะครับ สี่จุดเจ็ดสาม แอมป์นะครับ นี่ครับ สี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ จริงๆมันเป็นเลขสี่ข้างหน้าเนี่ย พอดีมันตัวนี้มันได้แค่หลักเดียว นี่ครับ สี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสองหก หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ สี่จุดเจ็ดสี่ สี่จุดเจ็ดสาม แอมป์ ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมันยังไปเรื่อยๆนะ เนี่ยครับ หนึ่งจุดสองแปด หนึ่งจุดสองหก ก็คือตัวนี้มันจะตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โวลต์นะครับ ดังนั้นก็ยัง น่าจะสองวันครึ่งนะดูนะ อ่าเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีนะครับนะตอนนี้ก็ มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็อีกสัก สี่ห้า ชั่วโมงจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับนะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครับห้าสิบสองชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับอ่าเดี๋ยวดูใหม่นะครับ ห้าจุดสองห้า แอมป์นะครับ discharge ไปแล้วนี่ครับมาสองจุดสี่หนึ่งจริงมันเลขห้าแล้วนะแต่มันมัน run แค่เลขหนึ่ง ไฟเนี่ยครับเหลือ นี่ครับห้าสิบสองชั่วโมง หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองหก นี่นะครับห้าจุดสองห้า แอมป์แล้วนะ discharge ออกไปนะครับ หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองห้า นะครับห้าจุดสองห้า แอมป์ ห้าจุดสองห้า แอมป์ โอ้โหตัวนี้ยาวมากเลยนะเยอะเหมือนเยอะกว่าก้อนเขียวนะครับ ก้อนเขียวแค่ สี่พันเจ็ดร้อย กับ สี่พันสองร้อย นะครับ ที่ discharge ครั้งก่อนนะครับ ตัวนี้ ห้าจุดสองห้า แอมป์นะครับ ก็คือถ้าคิดเป็นแอมป์คิดเป็นมิลลิแอมป์ก็เอาไปคูณ หนึ่งพันนะ เท่ากับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ตัวนี้ยังยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม ก็รอให้ไฟมัน ตัดดูเนี่ย หนึ่งจุดสอง เนี่ยให้มันเหลือ ศูนย์จุดเก้า ดูเดี๋ยวมันจะตัด ตัวนี้คิดว่าน่าจะอีก ยาวเลยนะ เนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันทีนะครับว่ามันจะเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเรื่อยๆนะ อาจจะตอนมืดๆนะค่ำๆเลยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับหกสิบชั่วโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งโวลต์นะครับหกจุดห้า หกจุดศูนย์ห้า แอมป์แล้วนะครับ ยาวกันเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าโวลต์หกจุดศูนย์ห้า แอมป์ หกพันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับถ่านก้อนสีดำนะครับ ก็อันนี้เยอะมากเลยนะความจุ เนี่ยครับจริงๆมันหกสิบนะสามสิบแปดมันเลขหนึ่งมันมัน ต้องไปเลขหกแล้วแต่แต่ตัวนี้มันแค่โชว์เลขหนึ่งไว้ นะครับมันต้องหกสิบละมันมันมันมีเลขหลักเดียว ก็คงคิดว่าอีกยาวเลยนะ แต่ตัวนี้เริ่มไฟเริ่มตกแล้วนะ หนึ่งจุดศูนย์ เก้าโวลต์ศูนย์แปดโวลต์ เนี่ยครับหนึ่งจุดหนึ่งเก้าโวลต์หนึ่งจุด ศูนย์เก้าโวลต์ ก็มันจะตัดอยู่ที่ศูนย์จุดเก้าโวลต์นะตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องปล่อยให้มัน ไปเรื่อยๆนะตัวนี้ก็ดึกแล้วครับเดี๋ยวตอนเช้าก็มาอัปเดตกันอีกทีนะครับเนาะตอนเช้าน่าจะเสร็จแล้วนะ เพราะตอนนี้มันก็ยาวนานแล้วนะครับ หกสิบชั่วโมง โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ discharge เสร็จกันทั้งหมดแล้วนะครับสองก้อนนะครับนี่ครับ discharge เสร็จตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าความจุเท่าไหร่นะแต่ก็เยอะอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเรามากดดูกันนะครับ นี่นะครับ ดูนี้แล้วก็ ดู display นะครับ ตัวนี้ใช้เวลาไป จริงๆมันเลขเจ็ดแล้วนะ เจ็ดสิบสองชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับสำหรับก้อนนี้นะครับ นี่ครับสามวันเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้หกสิบแปดชั่วโมงนะจริงๆเป็นเลขหก ห้าสิบสองนาทีนะครับ ยาวมากเลยนะครับ อันนี้มิลลิโอห์มนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ โวลต์นะครับมันจะ ตัดการทำงานนะครับ นี่นะครับมาดูกระแสนะครับเยอะเลยนะ หกจุดแปดเจ็ด แอมป์นะครับสำหรับก้อนนี้นะครับ นี่ครับก้อนนี้ เจ็ดจุดสองหนึ่ง แอมป์ ถือว่าเยอะกว่าก้อนสีเขียวนะครับ ก้อนสีเขียวยังแค่ สี่พันเจ็ดร้อย เองนะ แล้วก็ สี่พันสองร้อย ที่เป็นคลิปที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นก้อนสีเขียวที่ทำการ ทดสอบให้ดูนะครับ นี่ครับ หกจุดแปดเจ็ด แอมป์ก็คือ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ เจ็ดจุดสองหนึ่ง แอมป์ก็ไปคูณพันนะ ให้เป็นมิลลิแอมป์อันนี้มันเป็นหน่วยเป็นแอมป์อยู่ ก็คือ เจ็ดพันสองร้อย สิบ มิลลิแอมป์ นะครับ เยอะแล้วนะครับเนาะถือว่าเยอะ เยอะกว่าก้อน สีเขียวนะครับแต่ตัวนี้มันก็จะ ก้อนสีดำจะมีราคาแพงกว่านะครับ แพงกว่าเกือบเท่าตัวนะครับแต่ก็ได้ความจุเยอะ นะครับสำหรับท่านใดที่แบบว่า เอาไปใช้งานแบบนานๆเนี่ยก้อนสีดำก็แนะนำเลยนะครับ ได้ความจุประมาณเจ็ดแอมป์นะครับ อ่าครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็ได้ทำการทดสอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนนี้แอดมินก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ